สวัสดีครับ ผมแมงทับพลู ชาแนลนะฮะ เราก็มาดูบรรยากาศนะครับผมเนาะ ทิวทัศน์นะที่สวยงามนะฮะเนาะ ไปกันเลยครับผม ผมปวดฉี่ นี่นะฮะ บรรยากาศชมพูนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวมานะครับ บางพื้นที่ก็จะอะไรนะครับ ยังปลูกข้าวอยู่เลยนะฮะ FC นี่นะครับผมเนาะ FC เคยเห็นอะไรนะฮะเนาะ หญ้านี่ครับผม ปักดีนะครับ นี่นะครับผมเนาะ สวยนะครับผม นี่ฮะ ริมข้างทางของบ้านหมู่บ้านหนึ่งนะฮะเนาะ นะฮะ นี่นะครับผม เอ้า ไม่เป็นไรนะฮะเนาะ นะครับ ป่าไผ่นะฮะ FC นี่นะฮะ อ๋อ มีวัวด้วยนะ FC ผมก็จะลงไปข้างล่างนะฮะ ลงได้ไหมเนาะ นี่ครับ นี่นะฮะ อาทิตย์พระจันทร์นะครับผม นี่นะครับผม อาทิตย์พระจันทร์ตกนะฮะ อาทิตย์ตกดินนะ มีนกด้วยนะครับ จับเจ่าตามสายไฟนะ FC เห็นไหมนะฮะ สวยมากนะครับผมเนาะ ข้างหน้านะครับ เป็นที่เกี่ยวข้าวที่เสร็จเรียบร้อยนะฮะเนาะ มีกองฟางด้วยนะ FC นะครับผมเนาะ มีเถียงนานะ FC นี่ครับ จะให้ดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ของที่จังหวัดมุกดาหารนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะ FC ให้เพลิดเพลินตานะครับเนาะ สบายสบายนะวันนี้นะฮะเนาะ ที่มานี่ก็คืออยากให้ FC มาดูธรรมชาตินะครับผม หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะฮะเนาะ ต้องคอยดูพระจันทร์ พระอาทิตย์จะตกนะฮะเนาะ ผมก็ตอนเด็กๆนะครับผมเคยคุ้นชินกับธรรมชาติแบบนี้นะฮะ FC นะฮะเนาะ เวลาต้นข้าวที่เขาเกี่ยวออกมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ FC นะ เดินไปนะครับ อากาศจะหนาวนิดนึงเพราะว่าเย็นแล้วนะฮะ FC จากต้นข้าวที่เกี่ยวเสร็จนะครับผมก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะฮะเนาะ นี่นะฮะ แห้งๆนิดนึงนะครับเนาะ สวยงามนะครับผม นะฮะ ดูๆ ไปเรื่อยๆ นะครับผมเนาะ นะครับ อยู่ตรงโน้นจะมีภูเขาอยู่นะฮะ ล้อมรอบด้วยภูเขานะฮะ FC นะ มีภูเขาล้อมรอบเลยนะฮะเนาะ ที่ผมยืนนั่งอยู่ขณะนี้ก็อากาศจะหนาว เพราะว่าป่าไผ่นะครับผม ตรงนั้นป่าไผ่นะฮะ เห็นไหม ผมจะเปิดแฟลชนะฮะ อ๋อ เปิดแฟลชก็มืดนะฮะเนาะ นี่นะฮะ ป่าไผ่ล้วนๆ นะฮะเนาะ ด้านนี้ก็ภูเขาเหมือนกันนะ FC มีนกด้วย นกบินไปแล้วนะฮะ รถก็มานะ ผ่านมาเนาะ ประมาณนี้ฮะ นี่ฮะเนาะ อยากให้ FC ได้ดูกันนะฮะ ว่าธรรมชาติที่แท้จริงนะครับ อยู่บ้านนอกท้องนา เราก็มีธรรมชาติที่แท้จริงนะฮะเนาะ ตอนนั้นตรงนั้นมีวัวนะ FC เห็นไหมเนาะ เดี๋ยวผมจะขยับขยายไหม อ๋อ นี่นะฮะ สุดมันไกลมากนะฮะเนาะ อาจจะมัวๆ นิดนึง เพราะว่าผมนั่นนะครับผม เปิดขยายมา ผมเดินไปไม่ถึงนะฮะเนาะ ไปไกลก็ไม่ดีนะฮะเนาะ เอาอย่างนี้เลยนะฮะ นะฮะ มีวัวธรรมชาติจริงๆ นะฮะ FC ค่อยลอยลงมา นี่แหละนะ เห็นไหมครับ สุดยอดนะครับผม เรารอดูพระอาทิตย์ตกนะฮะเนาะ รอด้วยกัน ลุ้นด้วยกันว่าจะตกถึงไหนนะฮะเนาะ นะครับ สวยงาม ดอกนั้นน่ะ FC เคยเห็นไหมฮะ นี่ดอกนี้นะครับผม เดี๋ยวผมนั่งอยู่เนี่ย สูดอากาศบริสุทธิ์นะฮะ FC สุดยอดนะฮะ ตรงนี้แหละนะครับ นี่นะฮะ ผมนั่งท่ามกลางธรรมชาติอยู่คนเดียวนะฮะ FC ไม่มีใครนะครับผม รถก็วิ่งขวักไขว่ไปมานะฮะ FC นะ นี่เลยนะครับผม 24 องศานะครับผมเนาะ ก็คันนานะครับผม คันนา ตามคันนา เราเดินไปนี่ก็ตอนเด็กๆ นะครับผม ทำไร่ทำนา ทำไร่ปลูกข้าวอย่างเงี้ยครับ ก็เดินตามคันนาไปเรื่อยๆ นะครับผมเนาะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลงไหนก็จะนะครับผมเนาะ ไปทำไร่ทำนา ผมชอบนะครับ ไถสวน พ่อกับแม่ไถสวนนะครับผม ไถสวน คาดไร่คาดนานะครับ ไถนาอย่างเงี้ยนะฮะเนาะ ดูดิครับ สวยงามมากนะครับ บรรยากาศนี้หาซื้อไม่ได้แล้วครับ เรามารับชมเองนะฮะเนาะ ถึงจะแบบยอดจิตไอดินขึ้นมาเลยครับ ตามท้องไร่ท้องนาของเรานะฮะเนาะ จะมีเถียงนาอยู่นะฮะเนาะ นี่นะครับ FC อยากให้เห็นกัน โอ้ มะขามดกจังนะ FC เยอะมากนะครับ ว้าว นี่นะ แพนให้ดูเลยนะฮะเนาะ อ้าว สองจุด ว้าว มะขามเยอะมากนะครับ FC เต็มต้นเลยนะ ไม่รู้มะขามเปรี้ยวหรือมะขามหวานนะ FC ต่อไปจะเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าดูแล้วจะเป็นต้นแมงคามนะ FC เกาะอยู่ อันนี้ต้นมะม่วงนะ FC นะ เห็นไหมนะฮะเนาะ ทุกตัวเนี่ย อันนี้ก็ข้างทางก็จะเป็นต้นมะขามเหมือนกันนะ FC นะฮะ อยากให้ FC ได้ดูกันนะครับผมเนาะ อยากให้ FC ได้ดูกันบรรยากาศวันนี้นะครับ ที่ผมพา FC มาดูกันนะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม นะครับผม ไม่ชอบใจติเตียนมาที่คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้นะฮะเนาะ ใต้คลิปนี้ได้นะฮะเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ภายในรอบๆ นี้ครับ ผมมองดูแล้วว่าผมมาอยู่ที่นี่ครับ หลงเลยครับ กลิ่นอายดินนะครับผม ถึงแม้จะเป็นลูกชาวนานะครับ ไปทำงานที่กรุงเทพ กทม. ผมก็มาทำงานที่นี่ก็หลงเหมือนกันนะครับผมเนาะ หลงกลิ่นอายความเป็นอีสานนะครับเนาะ เป็นคนไทยบ้านๆ นี่ครับผมชอบมากนะบรรยากาศแบบนี้นะครับ เพราะว่าบรรยากาศนี้แบบนี้หาซื้อไม่ได้นะ FC เราต้องมาด้วยตัวเองนะฮะเนาะ ดูสิครับผม ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะ FC นะฮะ จะดูรอบๆ เลยนะฮะเนาะ นี่ครับ รอบทั้งหมดเลยนะฮะเนาะ นี่นะครับผม นะฮะเนาะ อยู่อย่างนี้หอมกลิ่นข้าวกลิ่นกองฟางนะครับผม ทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวยขึ้นมานะครับผมเนาะ นะฮะเนาะ นี่นะครับผม จะให้ดูรอบๆ เลยฮะ มายืนตรงนี้เลยฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะเนาะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ แมงทับพลู ชาแนลนะครับ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้ FC ได้ดูกันนะครับ ขอบคุณครับผม